เป็นการฝึกกรรมฐาน เพื่อจะให้ถึงวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง พระอาจารย์ก็พูดบ่อยๆว่ากรรมฐานก็คือความสงบกายสงบจิตเรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานก็หมายความว่า บ้านของเรา มันยังขาดบันได ขาดประตูหน้าต่างหลังคา มันไม่เข้าไปอยู่ไม่ได้มันไม่เรียบร้อย นะ ก็เหมือนกับกายจิตเรานั่นแหละ จิตของเราก็ยังไม่สงบกายของเราก็ยังไม่สงบจิตกายเราก็ยังไม่เรียบร้อย ขาดศีลขาดสมาธิขาดปัญญา เรายังไม่ได้ดับในโลภะโทสะโมหะความโลภโกรธหลง นี่ เราถึงต้องฝึกกรรมฐาน เพื่อให้จิตสงบให้กายสงบ จิตกายสงบแล้วจะได้เกิดศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานี้เรียกว่าวิปัสสนานั่นเอง เมื่อถึงวิปัสสนาปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิดแล้ว มันก็ ไปแก้ปัญหาได้ไปตัดได้เรื่องนั้นปลงเรื่องนี้วางเรื่องโน้นนะ นี่แหละ แล้วมันก็จะสร้างสรรค์ขึ้นมาเปรียบเหมือนเราได้บันไดมานะได้หน้าต่างมานะได้หลังคามานะ จนครบถ้วนแล้วมันจะ เข้าไปอยู่อย่างเป็นสุขนี่ กรรมฐานก็เหมือนกันฝึกถูกต้องแล้วดีแล้ว มันก็จะทำให้เรานั้นสุขกายสุขใจ กายไม่เป็นทุกข์ นะจิตไม่เป็นทุกข์นั่นเอง นะ เมื่อสุขกายสุขใจ สุขด้วยศีล สมาธิปัญญา สุขด้วยการจิตตภาวนาเจริญจิตตภาวนานั่นเองนี่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง นี่ เมื่อเราฝึกได้แล้วมันดีอย่างนี้เอง ระหว่างฝึกไม่ได้เราก็พยายามฝึกอย่างน้อยก็พยายามทำจิตทำกายให้มันสงบ ไม่ให้มันฟุ้งซ่าน ไม่ให้มันวอกแวก นี่ ให้มันความสงบอยู่กับกายกับจิตได้บ้าง ไม่ปล่อยให้จิตฟุ้งซ่าน ไม่ปล่อยให้จิตกายเป็นทุกข์ นี่แหละ เมื่อฝึกความสงบกายสงบจิต ได้มากเข้ามากเข้ามากเข้า เดี๋ยวมันก็จะก้าวขึ้นไปวิปัสสนา นะนะ ในเขาเรียกวิปัสสนากรรมฐานเรียกว่ากรรมฐานของเราเข้าถึงวิปัสสนา ที่ปัญญาที่ของเรากล้าตัดกล้าปลงกล้าวางนี่มันเปรียบเหมือนจิตกายของเรามันคมเหมือนมีดนั่นแหละ เวลาไปตัดอะไรมันก็ขาด จิตกายที่คมแล้ว น่ามันก็ตัดได้ปลงได้วางได้ นี่แหละ มันก็สามารถได้ศีลสมาธิปัญญาเรียกว่ามีปัญญาแก้ปัญหาโอ้เรื่องนั้นสบายมาก เรื่องนี้สบายมากนะ นี่แหละ เพราะว่าปัญญามันแจ้งใช่แล้วปัญญามันเกิดใช่แล้ว นี่ เมื่อปัญญาแจ้งปัญญาเกิดกายก็ไม่เป็นทุกข์ใจก็ไม่เป็นทุกข์นี่แหละ เรียกว่าฝึกวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง นะ ฝึกให้ได้เยอะๆนะ แล้วก็สัมผัสเอาระลึกเอา ดูดิเข้าไปถามดูจิตเราดูดูกายเราดีดู ว่ากายทำจริงไหม จิตมันทำจริงไหมกายใจมันทำจริงแล้วกายก็ย่อมเป็นสุขจิตก็ย่อมเป็นสุข ยกเว้นว่าจิตกายทำไปไม่ถึงทำไม่ได้ นี่ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับคนที่ว่าตัดไม่ได้ปลงไม่ได้วางไม่ได้กำไม่แบนั่นแหละคล้ายอย่างนั้นแหละนี่ เมื่อแต่ความสงบเราก็ทำไม่ได้ จิตมันก็ฟุ้งซ่านจิตมันก็วอกแวก จิตมันก็ไปเป็นทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้ความยึดมั่นถือมั่นยึดเขายึดเรามันก็เต็มไปหมดนี่ โบราณเรียกว่าเรื่องร้อยแปดพันเก้านั่นเอง นี่ ฉะนั้นแล้ว ทำความเข้าใจรู้เรื่องของกรรมฐานให้ แน่นหนา เรื่องวิปัสสนาให้ ให้ถ่องแท้นะ คนเข้าถึงกรรมฐานจริงแล้ว เรียกว่าจิตสงบกายสงบกรรมฐานคือความสงบกายสงบจิต ไม่ปล่อยจิตฟุ้งซ่าน ไม่ปล่อยให้จิตวอกแวก นี่ ฉะนั้นแล้วจิตมันก็อยู่กับ เรียกว่า เจริญอานาปานุสติที่เรากำหนดคำว่าพุทโธนั่นเองนี่ เราก็เอาพุทโธนั่นนะมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจ พุทโธ ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเอง พุทโธก็คือผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานนั่นเอง พุทโธเราก็เอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเป็นอากาลิโก น้อมด้วยตนเห็นด้วยตนรู้ด้วยตน แล้วเข้าไปพึงประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสนามันจะไปไหนล่ะ นี่แหละ ฉะนั้นแล้วก็ตามคำตัดของพระศาสนาว่าทำดีก็ต้องย่อมได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว นี่ ฉะนั้นแล้วเราก็ย่อมแยกบุญแยกกรรมได้ ว่ากายจิตของเราจะทำดีหรือจะทำชั่ว นี่แหละ ถ้าเราจะทำดี เราก็ละทุกข์ออกไป ละปัญหาออกไป ไม่ยกปัญหาเรื่องราวมาเป็นทุกข์นี่ นี่แหละ ทุกข์ก็คือความ ชั่วนั่นเอง นะ สุขก็คือความดีนั่นเอง เรียกว่าทุกข์ก็คือบาป สุขก็คือบุญ นี่ ฉะนั้นเรามันจะเห็นอย่างแจ่มแจ้งเลยถ้าเราไปเปรียบเทียบให้ชัดๆนะว่ามันเป็นเรื่องจริงเลย พุทโธ ไปจนกระทั่ง สุดท้ายมาที่คนเก่งแล้วดีแล้วแจ้งแล้วเนี่ย พุทโธจะไม่มี มีแต่ตัวตื่นตัวแจ้งตัวเบิกบาน พุทโธมันก็จะกลายเป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานไปหมดเลย พุทโธมันก็จะรู้ว่าคือพระพุทธเจ้า นี่แหละ ฉะนั้นแล้วก็มันจะไม่เป็นพุทโธมันจะเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานนี่เขาเรียกเข้าถึงความจริงไหว้พระให้ถึงพระ ไม่ติดอยู่แค่ทองเหลืองก็เหมือนเรานั่งพุทโธ ก็ต้องให้ถึงปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ไม่ติดอยู่กับพุทโธนั่นเอง นี่ ต้องเข้าใจให้ชัดๆอย่างนี้ นี่แหละ พุทโธเป็นกุศโลบาย นะพุทโธเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในจิตใจ เพื่อจะให้เกิดปัญญาเกิดศีลเกิดสมาธินั่นเองเนี่ย เมื่อมันถึงปัญญาถึงสมาธิ แล้วก็ พุทโธจริงๆมันไม่มีเพราะมันไปเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานหมดเลยมันไปเปิดคือมันพาไปเป็นศีลสมาธิปัญญาหมดเลยไม่ได้เป็นพุทโธนี่ เหมือนหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจสั้นก็รู้ ถ้าถึงแล้วแทบจะไม่หายใจ มันเบามันนิ่งมันใส แทบจะไม่หายใจ นี่แหละ เขาเรียกว่า ถึงบุญถึงกุศลถึงศีลถึงสมาธิปัญญามันเบามันใส เลยเนี่ย นี่ ถ้ามันยังไม่ถึงมันยังไม่เบามันยังไม่ใสนี่ก็ก็แสดงให้เห็นว่า วิปัสสนากรรมฐานของเรายังไม่ถึงนี่ถ้าถึงแล้ว แม้แต่หายใจนี่ มันแทบจะไม่หายใจเลยมันเบามันใสจริงๆมันนิ่ง นี่แหละขายอย่างนั้นเลย ฝึกกันขึ้นมาจับใจความขึ้นมา พุทโธ ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พุทโธให้ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเอามาประพฤติปฏิบัติตาม พระพุทธเจ้าให้สอนให้ถึงศีลสมาธิปัญญา นี่ สอนให้พุทโธของเราได้เป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน สอนพุทโธของเราเปลี่ยนให้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ไปนั่งอยู่พุทโธทั้งปีทั้งชาติ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนี่ไม่ก้าวหน้าไม่เจริญ พุทโธแล้วต้องก้าวหน้าเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน พุทโธแล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงเป็นศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่เป็นพุทโธนี่แหละ เหมือนเราได้เลื่อนชั้นแล้ว มันเปลี่ยนไปจริงๆจะมาอยู่อย่างเดิมมันไม่ได้ นี่เหมือนคนขึ้นปสองจะมาทำตัวอยู่ปหนึ่งมันไม่ได้ต้องไปทำตัวเป็นปสอง คนเป็นปสามปสี่ก็ต้องไปทำตัวเป็นปสามปสี่นี่คนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่จะมาทำตัวเป็นเด็กมันไม่ได้นี่ เรื่องปฏิบัติธรรมเห็นชัดอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าคำว่าวิปัสสนากรรมฐานต้องตื่นอย่างนี้ต้องแจ้งอย่างนี้ พระอาจารย์ก็จะหยุดเทศหยุดสอน หยุดพูด ไปสักครู่ใหญ่หนึ่งให้ทุกท่านได้ทบได้ทวน ได้พึงประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็มาทบทวน ว่าขณะนี้ เรากำลังฝึก วิปัสสนาฝึกกรรมฐาน เรากำลังฝึกจิตฝึกกายให้สงบ สงบออกจากกองทุกข์ทั้งหลาย นะปัญหาเรื่องราว เรามาเจริญศีลสมาธิปัญญา เพื่อจะเอาไปแก้ปัญหาเจอทุกข์เจอปัญหาจะได้ตัดได้ปลงได้วางได้นั่นเอง นี่แหละ เรียกว่าตั้งใจ ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้ได้ฐานกายฐานจิตแข็งแรง เหมือนบ้าน ฐานแข็งแรงโครงแข็งแรง มีประตูหน้าต่างมีหลังคา ครบถ้วนแล้วโอ้อยู่สบายนอนสบาย นี่ การฝึกสมาธิก็เช่นเดียวกัน ฝึกจิตฝึกกายให้เรามีฐานสงบสว่างไสว จิตนิ่งจิตใสจิตมีแต่ศีลสมาธิปัญญา เปรียบเหมือนเรามีประตูมีแล้วหน้าต่างมีแล้วหน้าหลังคามีแล้วทุกอย่างครบถ้วนประดับประดา ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนี่ จิตมันก็สุขทั้งกายทั้งใจ สุขไปหมดเลยเพราะมันประดับประดาไปทั้งกายทั้งใจ หาที่ติในกายไม่ได้ หาที่ติในใจไม่ได้ เพราะมันสมบูรณ์แบบไปหมดนี่แหละเขาเรียกครบถ้วน เราก็ต้องทบทวนให้มันให้ครบถ้วน ว่าเราฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ได้ฐานจิตกายแข็งแรงแล้วยัง นะ ได้มีศีลสมาธิปัญญาพร้อมจะดับทุกปัญหาแล้วยัง นี่ เจอทุกข์เจอปัญหาก็ตัดได้ปลงได้วางได้ ได้เป็นผู้ตื่นผู้รู้เสียที นะได้เป็นผู้ ตื่นแจ้งเบิกบานเสียทีเป็นผู้มีปัญญาแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นก็แก้ได้เรื่องนี้ก็แก้ได้ นะไม่มานั่งทุกข์นั่งเศร้านั่งหมองนี่แหละเรียกว่าพูดถึงปัญญา นี่ ฝึกมันให้ได้อย่างนี้เปรียบเหมือนตัวเราก็เปรียบเหมือนมีดนั่นแหละ เหมือนเหล็ก นี่ เหล็กกว่ามันจะเอามาเป็นมีดได้ มันก็จะต้องเอาไป เผาแล้วเผาอีกทุบแล้วทุบอีกโอ้ตีแล้วตีอีกโอ้โห กว่ามันมาจะมาเป็นมีดตัวเราก็เหมือนกัน การจะฝึกกรรมฐานวิปัสสนา กว่าจะสงบได้ กว่าจะถึงสมาธิได้ กว่าจะได้ศีลปัญญา ถึงวิปัสสนามาตัดได้ปลงได้วางได้ ก็ไม่ใช่ของง่ายๆมันก็จะต้องถูกเหมือนเหล็กถูกเผาแล้วเผาอีกทุบแล้วทุบอีกตีแล้วตีอีก การฝึกสมาธิก็เช่นเดียวกัน ก็จะต้องฝึกซ้ำอยู่อย่างนั้น ปวดเป็นปวดเมื่อยเป็นเมื่อยตายเป็นตาย ทุกข์เป็นทุกข์สุขเป็นสุขอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนี่ พุทธังชีวิตตังธัมมังชีวิตตังสังฆังชีวิตตัง แม้แต่ชีวิตนี้ก็ไม่เสียดายแล้วเพราะถวายให้กับ พระพุทธศาสนาใช่แล้วนี่แหละ ถึงเรียกว่าพุทธังสรณังคัจฉามินั่นแหละ นะธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะเราถึงพระสมาธิปัญญาแล้วเราถึงผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานแล้วนี่แหละ เราได้เข้าถึงสารณะถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นลูกตถาคตนี่ เป็นลูกหลานของพระศาสนาโอ้ปฏิบัติได้ย่อมเป็นบรมสุขจริงๆฝึกขึ้นมาให้ได้ดังนี้นี่ทวนดู ตามที่พระอาจารย์บรรยายนี้ลองไปทวนดูสิไปเปรียบเทียบดูสิว่ามันจริงไหมนี่ ในการฝึกสมาธิถ้าฝึกได้แล้วมันดีอย่างนี้จริงๆนี่ เมื่อทบทวนเข้าที่เข้าทางแล้ว พอแก่สมควรแล้ว เราก็จะ ออกจากสมาธิ ทีนี้ก่อนจะออกจากสมาธิ เราก็จะต้องมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนาซะก่อน แล้วก็บอกว่าบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิอยู่ในณขณะนี้ เพื่อจะไปทำกิจในขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป แล้วเราก็ขอแรงบันดาลกายบันดาลใจ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระศาสนาด้วยน้อมเอาอากาลิโกมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเจริญรอยตามอย่าง ไม่ขาดสายนะเป็นชีวิตจิตใจเป็นพุทธังชีวิตตังนั่นแหละถวายแด่พระศาสนาจะขอจะเจริญตามพระองค์ท่านถึงมรรคผลนิพพานถึงทางดับทุกข์พ้นทุกข์เทินนั่นแหละอธิษฐานเป็นแรงบันดาลใจเอานะเสร็จแล้วเราก็แผ่บุญแผ่กุศลอุทิศกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลทั้งหมดทั้งปวงถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยแผ่บุญแผ่กุศล ส่วนที่เหลือของข้าพเจ้า ไปถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาและอาจารย์ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้องมิตรสหายคนเคย ร่วมรักเกียรติชังเจ้ากรรมนายเวรสัมปสัตว์ทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีที่รู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าให้ทั่วถ้วนทุกตัวสัตว์เถินแผ่ออกไปจับจิตจับใจอิ่มทิพย์อิ่มบุญกันไปข้างหนึ่งนี่แหละทวนให้ได้ทำให้ได้ฝึกให้ได้ถ้าได้แล้วมันพ้นทุกข์จริงๆสุดท้ายนี้ พระอาจารย์ก็ขออวยพร ให้แก่ทุกรูปทุกนามและทุกพระญาณบารมี จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมพรดังปรารถนานิพพนะปัจจโยโหตุสุขังพลังเทิน